ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมคิดว่าทุกท่านพอเดาออกครับ เพราะว่าไปคล้ายๆกับตลาดหุ้นของประเทศไทยตอนนี้ ก็คือต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ เดือนครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายความว่าดัชนีความเชื่อมั่นอยู่ที่ระดับ แปดสิบเจ็ดจุดสอง ปรับตัวลงจากในเดือนพฤษภาคมครับ แปดสิบแปดจุดห้า นะครับ แล้วก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สาม คือติดต่อกัน สาม เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยเป็นเทรนด์ลงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาองค์ประกอบของดัชนีนะครับ ก็ปรับตัวลดลงทุกองค์ประกอบ ทั้งยอดคำสั่งซื้อโดยรวม ยอดขายโดยรวม ปริมาณการผลิตต้นทุนประกอบการและผลประกอบการ โดยมีปัจจัยลบจากเศรษฐกิจในประเทศยังฟื้นตัวช้า อุปสงค์ในประเทศยังฟื้นตัวไม่ทั่วถึง ขณะที่กำลังซื้อครับของผู้บริโภค ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เห็นพ้องไปกับที่ทางหน่วยงานทุกหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจก็ออกมาคุยกัน แล้วก็ออกมาพูดกัน รวมทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยก็พูดว่ากำลังซื้อของเราเนี่ยยังอ่อนตัวอ่อนแอนะครับ แล้วก็ปัญหาก็คงได้รับการกดทับจากหนี้ภาคครัวเรือนที่สูง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า แล้วก็ปัญหาหนี้เสียคือ เอ็น พี แอล นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าพอเศรษฐกิจแย่กำลังซื้อไม่มีนะครับ เอ็น พี แอล ก็เร่งตัวขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางด้านที่อยู่อาศัยบ้านนะครับ ผ่อนบ้านผ่อนอะไรมีปัญหาหมด รถยนต์ อันนี้ก็เห็นนะครับว่ารถยนต์ขณะนี้ถูกยึดกันเต็มหมดไปหมดนะครับ บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ส่งผลทำให้การบริโภคภายในประเทศก็ลดลง ชะลอตัวลง ขณะเดียวกันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็ขาดสภาพคล่องอย่างหนัก ขาดเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ รวมถึงการเข้าถึงสินเชื่อครับก็ยากขึ้น เนื่องจากสถาบันการเงินก็มีความระมัดระวังในการอนุมัติสินเชื่อ นอกจากนี้ปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ และเรือขนส่งสินค้า ยังเป็นปัญหาต่อเนื่องกับผู้ส่งออก ส่งผลทำให้ค่าระวางเรือเพิ่มสูงขึ้นมากในบางเส้นทางโดยเฉพาะเส้นทางที่ไปอเมริกานะครับ ขณะนี้ความไม่แน่นอนทางการเมืองก็ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการ ซึ่งอันนี้ก็ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความที่ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของ การที่เลื่อนการพิจารณากรณีของท่านนายกรัฐมนตรี ออกไปก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้มีการสัมภาษณ์ไปแล้วว่าผู้ประกอบการก็ยังต้อง wait and see นะครับ ก็มีปัจจัยสนับสนุนนะครับ ในการส่งเสริม การท่องเที่ยวในประเทศช่วง low season และมาตรการวีซ่าที่เป็นฟรีวีซ่าเนี่ย อันนี้ต้องได้ผลครับ ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ ขณะที่การขยายตัวจากอุปสงค์ของต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดสหรัฐอเมริกา อาเซียน อินเดีย และจีน ก็มีแนวโน้มที่เริ่มฟื้นตัว ตลอดจนการอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะครับ ก็จะมีผลดี ต่อการส่งออกและภาคท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ เรื่องของดัชนีความเชื่อมั่น ในเดือนมิถุนายนของ หกเจ็ด นี้ ส่วนในเดือนนี้นะครับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีข้อเสนอต่อภาครัฐ สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ท่านหม่อมหลวงปีกทองก็บอกแล้วนะครับว่า ประเทศไทยเราก็พึ่งพาการส่งออก จากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่เริ่มฟื้นตัว เพราะนั้นการส่งออกก็เป็นปัจจัยสำคัญ แต่ตอนนี้เรามาติดปัญหา เรื่องการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ รวมถึงค่าระวางเรือนะครับ หรือที่ ในศัพท์เขาเรียกว่าค่า freight และค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่ม หรือเรียกว่า surcharge เนี่ย ก็ปรับตัวสูงขึ้นในทุกเส้นทาง นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เอ่อ เรามีตัวเลขนะครับที่จะแสดงให้เห็นว่า เส้นทางเนื่องจากสถานการณ์สงคราม ในตะวันออกกลางก็คือปัญหา geopolitics อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ในทะเลแดง กองกำลังฮูติของเยเมน ก็ยังมีการโจมตีเรือบรรทุกสินค้า โดยเฉพาะที่ติดธง ของประเทศในตะวันตกส่วนใหญ่ ก็ทำให้ค่าระวางเรือเนี่ยก็แพงขึ้น แล้วก็ติดขัดมากขึ้น เพราะว่าต้องไปใช้เส้นทางอื่นคือ ไปอ้อมไกลเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ค่าระวางเรือนั่นก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มีตัวแทรกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ ก็คือทุกท่านทราบนะครับว่าตอนนี้เรื่อง Trade War หรือสงครามการค้า ที่ทางสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีไบเดนได้ตัดสินใจ ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน เกือบทุกประเภทอีก นะครับ แล้วก็อย่างเรื่อง รถ อี วี เนี่ยเราจะเห็นชัดนะครับว่า จากเดิมเก็บ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังสุดนี้ประกาศขึ้นอีก เจ็ดสิบห้า ก็รวมเป็น หนึ่งร้อยสองจุดห้า อันนั้นเป็นแค่ตัวอย่างที่เห็นชัดๆ แต่ว่าทุกไอเทมทุกรายการขึ้นหมด เพราะฉะนั้นทางจีนนะครับ ตอนนี้ รีบเร่งในการผลิตครับ ผลิตก็อย่างที่บอก oversupply ออกมาเยอะมาก แต่ที่สำคัญคือรีบเร่งส่งไปที่สหรัฐก่อน ก่อนที่จะถึงกำหนดการปรับราคา เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยจะใช้คอนเทนเนอร์ใช้เรือมากเป็นพิเศษ แล้วพอเรือเนี่ยไปถึงเนี่ยมันก็ไปถึงท่าต่างๆนี้ยังไม่สามารถเคลียร์ได้เพราะว่าของไปทะลักกันอยู่นะครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าในบางเส้นทางเช่นไปยุโรปต้องไปอ้อมครับ พอไปอ้อมเนี่ยพวกคอนเทนเนอร์ต่างๆก็ delay ไปหมด เพราะฉะนั้นมันก็เกิดปัญหาเหล่านี้นะครับ ทีนี้ตัวที่ค่าระวางเรือที่แพง แล้วก็ค่า freight ที่แพงเนี่ยกลับเป็นเส้นทางของสหรัฐอเมริกาครับ เพราะว่าขณะนี้โดยเฉพาะเส้นทางระวางฝั่ง West Coast นะครับ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐต่อตู้นะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ไม่กี่เดือนเองของต้นปีนี้ครับ ขึ้นมาตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ และตัวที่มีปัญหาอีกนะครับ ก็คือทาง East Coast ก็เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมกราคมคือประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อตู้นะครับ ส่วนทางยุโรปครับ เรือต่างๆที่ไปเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ไม่สูงนะครับ ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่มาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย กว่านะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับมกราคมหกเจ็ดขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษนะครับ ก็หมายว่าเส้นทางทางยุโรปยังไม่เยอะเท่ากับทางสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอยากขอให้ทางภาครัฐออกมาตรการอุดหนุนค่าใช้จ่ายด้านการขนส่งให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าเรื่องการส่งออกเนี่ยก็เป็นรายรับสำคัญของประเทศนะครับ รัฐออกมาตรการป้องกันสินค้าต่างชาติที่เข้ามาทุ่มตลาดในประเทศ เพื่อลดผลกระทบให้กับผู้ประกอบการตลอดจนส่งเสริมให้มีการใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าในประเทศ โดยเฉพาะสิ่งที่ทางสอทได้ทำมา และเราก็ได้ออกมาตรฐานตราสินค้า มีรอยประทับที่เป็น certificate หรือใบรับรองสินค้าที่ผลิตโดยในประเทศไทย ที่เรียกว่า Made in Thailand หรือสัญลักษณ์ เอ็ม ไอ ที เป็นที่ทราบกันนะครับว่าขณะนี้เศรษฐกิจโลกโดยทั่วโดยรวมเนี่ยเพิ่งเริ่มฟื้นตัวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตต่างๆของโดยเฉพาะประเทศขนาดใหญ่ที่มีกำลังการผลิตสูงสุดที่สุดในโลกก็คือจีน ยังมีการผลิตสินค้าออกมาจำนวนมาก แล้วก็อาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาประเทศจีนก็ประสบปัญหาในเรื่องของ ฟองสบู่ของภาคอสังหาริมทรัพย์ แตก นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เป็นข่าวอยู่แล้วก็ บังเอิญภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เป็นตัวสำคัญในการของ จี ดี พี จีนคือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ รัฐบาลจีนจึงต้องหามาตรการในการสนับสนุน อุตสาหกรรมให้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเรื่อง จี ดี พี เพราะว่าทาง เรื่องอสังหาคงต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าก็ออกมามากเป็นพิเศษ จนเป็นลักษณะของการที่ oversupply อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แต่ว่าตอนนี้เรื่องของ geopolitics เรื่องของ trade war อย่างที่ตะกี้ได้พูดในตอนต้นนะครับ สินค้าจีนที่เคยเข้าในอเมริกา ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุด นะครับ แล้วก็ยุโรปเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้ารายรองมาเนี่ย ตอนนี้มีมาตรการขึ้นภาษี เพราะฉะนั้นสินค้าเหล่านี้ก็ย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นการทุ่มตลาดเข้ามาก็ทำให้ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบ แล้วก็ อุตสาหกรรมที่เราได้รับผลกระทบจาก สี่สิบหก กลุ่ม อย่างที่เคยได้เรียน ท่าน เคยได้ได้รายงานเมื่อปี หกหก ไปแล้วก็คือ ยี่สิบสอง กลุ่มอุตสาหกรรมจาก สี่สิบหก กลุ่ม แล้วก็ปีนี้มีแนวโน้มที่อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ใช้มาตรการเหมือนกันทุกๆประเทศครับ ในช่วงนี้คงไม่มีอะไรดีกว่าการที่จะช่วยกันเองภายในประเทศ นะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการของเราเพื่อป้องกัน เพราะว่าภายใต้เครื่องหมาย เอ็ม ไอ ที หรือ Made in Thailand เนี่ยในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ขณะนี้ทางกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังก็ได้ ทำให้เปลี่ยนแปลงไปว่าใครซื้อหรือหน่วยงานไหนราชการนะครับ ที่ซื้อภายใต้ เอ็ม ไอ ที เนี่ย ผู้ประกอบการ เอ็ม ไอ ที ที่เป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลายจะได้แต้มต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ในปี หกหก ปีที่แล้วเนี่ยครับ ก็ประสบความสำเร็จก็ขอขอบคุณหน่วยราชการหลายๆหน่วยที่มาซื้อภายใต้มาตรฐานตัวตราสินค้า เอ็ม ไอ ที ปีที่แล้วเนี่ยมียอดการซื้อขายเป็นปีแรก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ของยอดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนกับสองพัน กว่าล้านบาท ซึ่งปีที่แล้วทางสภาก็ได้มีการแจกรางวัล ขอบคุณให้กับหน่วยงานของภาครัฐ ที่ช่วยจัดซื้อจัดจ้างผ่านตรงนี้ ลองนึกภาพนะครับ เม็ดเงินเนี่ยประมาณแสนกว่าล้านจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หมุนเวียนอยู่ใน อยู่ในประเทศอยู่ในผู้ประกอบการของเรานะครับ ก็อยากจะให้ภาครัฐโดยเฉพาะช่วย กระชับกำชับนะครับพวกหน่วยงานให้ มาซื้อมากขึ้น ซึ่งเราทางสภาเราตั้งเป้าว่า เราอยากได้ถึงในช่วงแรกนะครับ ปี ปีนี้สองปีนี้จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นจะได้เงิน สองแสน กว่าล้านเข้ามา แล้วก็ในอนาคตก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป้าต่อไปถ้าได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดเงินเหล่านี้ก็จะหมุนเวียนอยู่ในประเทศและสร้างความเข้มแข็งให้กับ เอส เอ็ม อี ของเรา ทีนี้สิ่งที่อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมครับ เนื่องจากทางภาครัฐตอนนี้ก็ให้ หน่วยงานราชการมาซื้อภายใต้ตรงนี้มีแต้มต่อแล้วเนี่ยอยากจะขยายผลไปยังหน่วยงานเอกชน ขอให้สนับสนุนเอกชนเนี่ย มาซื้อภายใต้ เอ็ม ไอ ที แล้วทางภาครัฐพิจารณาเรื่อง incentive หรือว่าการหักลดหย่อนภาษี ให้กับผู้ที่มาเข้าบริการเหล่านี้ อันนี้ก็จะยิ่งช่วย นะครับทำให้ผู้ประกอบการภายในประเทศเนี่ย แข็งแรงเติบโตมีเม็ดเงินหมุนเวียน แล้วก็หมุนอยู่ในระบบ ซึ่งอันนี้จะไปตามทฤษฎีเลยก็คืออันนี้เป็นการ หมุนเวียนอย่างการสร้างความเข้มแข็งการพัฒนาอย่างยั่งยืน อันนี้ คือการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐให้เป็นไปตามเป้า เพื่อให้หน่วยงานรับงบประมาณพิจารณาการกำหนดระยะเวลาการส่งมอบงานให้เร็วขึ้น เพื่อสามารถเบิกจ่ายให้ทันภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องนี้ผมคิดว่าทางภาครัฐ ก็ได้ทำอยู่นะครับ เพราะเราได้มีการตรวจ แล้วก็มีการไป ดูกันก็พบว่าทางภาครัฐเนี่ยเนื่องจากการดีเลย์ของงบปี หกเจ็ด อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้งบออกมาแล้วก็มีการรีบเร่งเพื่อจะได้เอาเม็ดเงินเหล่านี้เข้าไปสู่ระบบ ซึ่ง อยากจะเรียนนะครับว่าตอนนี้ทางภาครัฐก็เร่งอยู่แล้ว แต่อยากจะขอให้ทันภายในกันยา เพราะเราได้มีการสอบถามกันแล้วเพราะว่าถ้าทันกันยานะครับ หกเจ็ด เนี่ยจะมี Impact ช่วยได้เยอะโดยเฉพาะภาค ก่อสร้างครับ นะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากสามเรื่อง ต่อรัฐบาลนะครับว่า อันนี้เป็นเรื่องที่เดือนนี้ นะครับเราได้เสนอไว้